ก็ ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับ นะ ที่ แวะเวียนเข้ามาชมคลิปนะครับ หรือว่า รอชมกันอยู่นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดี วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุด วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดนะ ก็ วันนี้ก็เข้าป่า ป่าเล็กๆเหมือนเดิมนะครับ ป่าเล็กๆล่าเล็กๆเหมือนเดิมนี่แหละครับ วันนี้ก็ มากับตัว หัวโดมนะครับ วันนี้ มากับหัวโดมนะครับ ในรอบสามปีนะครับ สามปีน่าจะสามสี่ปีแล้วครับ ไม่เคยล่ากับหัวโดมเลยครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาส มีโอกาสเพราะอะไร เพราะว่า <laughs> ตัวอื่นๆนะฮะ ยังทำไม่ทันนะครับ ยัง กดไม่ทันเลยนะครับ ไม่ ยังทำไม่ทันให้ ให้ท่านที่ สั่งของเข้ามานะครับ ยังทำไม่ทันนะครับ ทุกๆตัว ไม่ว่าจะเป็นสลัก หัวตัด สลักหัวรู สลักหัวตันเงี้ยครับ ตอนนี้ยังไม่ทันนะครับ ก็เลย วันนี้มากับ ตัวหัวโดม สิบแปดจุดสอง เกรนนะครับ ตัวนี้ หัวโดม สิบแปดจุดสอง นะครับ ก็เดี๋ยว ในรอบ สามสี่ ปีเนี่ย ผมไม่เคยล่ากับหัวโดมเลย เดี๋ยววันนี้ มีโอกาสพอดีเลย ได้ล่ากับหัวโดมนะครับ ลองดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็ มีการใช้อยู่ประจำครับ แต่ว่าไม่ได้ล่าแค่นั้นเองนะสำหรับหัวโดมนะครับ เพราะว่าเวลาล่าออกมามัน คือเวลา โดนเป้าครับ ที่เรา ส่องนะฮะ มันจะออกมาแบบ ช็อตไม่สวยนะครับ มันจะไม่สวยเหมือนเหมือนช็อต โดนหัวระเบิด หรือว่าโดนลูกสลักอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับ ความแม่นยำ มาที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าถ้าพูดถึงหัวโดมนะครับ ความแม่นยำมาที่หนึ่งอยู่แล้วนะ ตัวนี้นะ ให้ดูลูกชัดๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยลองนะครับ ลูกหัวโดมของ เอส เค ลูกตอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่า หน้าตาของตลับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป โอเคเดี๋ยวเราไป อ่าดูว่า วันนี้จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับสำหรับ การล่าด้วยหัวโดมนะครับ ไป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  ไปกันไปไป น่าจะโดนไม่เต็มนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็ เมื่อกี้ยิงไปก็นู่นนะครับระยะทำการก็ เป็นระยะเดิมนะครับ ระยะเดิม เป้าอยู่จุดเดิมนะครับก็คืออยู่นู่นนะครับปลายยอดนู้นนะครับ เดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับนู่นเลยนะฮะ ระยะยิงไปก็ห้าสิบสามเมตรนะครับ ห้าสิบสามเมตรนะ ยิงไปเมื่อกี้นะครับ รอบนี้เป็นลูกหัวโดมนะครับ ก็ ไม่พลาดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่า มัน กี่เมตรนะครับ เป็นระยะเดิมๆนะครับ ระยะที่เคยวัดให้ดูนั่นแหละครับ อ่านู่นครับ มือไม่นิ่งนะ ก็ ระยะเป็นระยะเดิมๆนะครับ มือไม่ค่อยไม่นิ่งเลยนะครับ ก็นู่นนะครับ เดี๋ยวรอไปเก็บตัวกันนะครับ ว่า ว่าจะ มันจะร่วงตรงไหนนะครับสำหรับหัวโดมนะมัน อ่าในรอบสามปีนะครับผมไม่เคยผมไม่เคย ล่าด้วยหัวโดมนะครับแต่ว่าก็ทำทำตลอดนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่เคย ล่าด้วยหัวโดมนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บตัวกันนะครับเดี๋ยว เราต้องเดินข้ามฟากข้ามฝั่งไปทางนู้นเลยนะครับ ระยะห้าสิบกว่าเมตรเนี่ย เอส เค ลูกตอกไม่พลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกสลัก ลูกหัวระเบิด หัวโดมนะครับ หัวตัดนะครับ ไม่ค่อยพลาดนะครับระยะนี้ ถ้าท่าน ชำนาญ ตัวไอเทมของท่านนะครับ ท่านก็จะรู้ว่าจะ เผื่อดอทยังไง นะครับ ในระยะเท่านี้จะต้องเผื่อดอทแบบไหนนะครับ ท่านก็จะรู้นะ ไอเทมใครไอเทมมันนะครับ ก็ มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับทุก ทุกทุกตัวนะครับผม ก็ ท่านต้องเล่นบ่อยๆนะครับ ถึงจะรู้ว่า จุด X ของท่าน ในระยะนี้มันอยู่ประมาณไหนนะครับ ท่านต้องเล่นบ่อยๆนะ ก็ มาถึงแล้วนะครับ เป็นต้นนี้นะฮะ ยิงมาจากตรงนู้นนะครับ นู่นเลย เลยไปอีกล็อกหนึ่งนะครับเลยไปอีกฟากหนึ่งเลยนะครับ ก็ ยิงมาต้นนี้นะฮะ ต้นนี้นะตรงปลายยอดเลยนะครับ มองไม่เห็นนะครับมัน เราอยู่ใต้ต้นนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็ เจอตัวแล้วนะครับ อืม นอนแองแมงอยู่นี่ครับ ก็ ถือว่าได้เรื่องนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินกลับ จุดซุ่มเราเหมือนเดิมนะครับ ไป ตัวก็ ก็กลับมาจุดเดิมนะครับจุดซุ่มจุดเดิมนะครับ นก ก็ พอมีบ้างนะครับก็มีเข้ามาบ้างนะครับ แต่ ใกล้ๆระยะใกล้ๆสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรเนี้ยผมก็ไม่ ผมก็ไม่ส่องนะครับ เพราะว่าผมตั้งกล้องไว้ที่ สามสิบเมตรนะแล้วก็ ไอ้พวกตัว เล็กๆน้อยๆเนี่ย เราก็ไม่ส่องนะครับ เราไม่ส่องนะครับผม ถึงเราจะเป็นพราน ตัวไหนที่มันเล็กเล็กน้อยๆไม่น่าหรือ ถ้าส่องไปแล้ว น่าจะเอาตัวไม่ได้นะครับก็ไม่ยิงนะครับผม เราเป็นพรานนักล่าแล้วก็มีเป็นจรรยาบรรณเหมือนกันนะครับ มันก็ต้องมีจรรยาบรรณเหมือนกันนะ ถ้ายิงอ่าเราต้อง ประเมินสถานการณ์นะครับ ก็ประเมินสถานการณ์นะ ถ้ายิงไปแล้ว ส่องไปแล้วนะ เอ่อดู ไม่น่าจะเอาตัวมาได้นะครับสมมุติว่าลูกมันร่วงลงไปเนี่ยไม่น่าจะหาตัวเจออย่างเงี้ย เราก็ไม่ส่องนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ส่องแล้วก็เอาตัวไม่ได้ก็ไม่ส่องนะปล่อยไปนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่า จะมีตัวมีแต้มเข้ามาอีกหรือเปล่านะ ครับผม วันนี้ก็ นะ ก็ตามนั้นนะครับ <laughs> ก็มีตัวมีแต้มมาแค่แต้มเดียวนะครับมีแต้มได้แค่แต้มเดียวนะ มียิง น่าจะโดนไม่เต็มด้วยครับ ก็น่าจะไม่โดนไม่โดนไม่เต็มเต็มไม่เต็มอะฮะ ก็มีแต้มมาแต้มหนึ่งนะครับนู่นนะ มีแต้มมีแต้มหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับหัวโดมนะ ระยะห้าสิบเมตร นะครับ สี่สิบห้าสิบเมตรนี่ไม่พลาดนะครับผมสำหรับ เอส เค ลูกตอกนะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ ทักไลน์เข้ามานะครับ ทักไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับผม สอบถามนะครับเน้นสอบถามนะครับในระยะนี้นะ <laughs> เพราะว่าผมยังไม่ทันนะครับไม่ว่าจะเป็นสลัก หัวตัด สลักหัวตันหัวรูนะครับ เบอร์สองเบอร์สามนะครับก็ยังไม่ทันอยู่ดีนะ ก็ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาถามไว้ก่อนนะก็ได้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ถ้าท่าน มีความประสงค์อยากจะรอหรืออยากจะใช้งานหรืออยากจะรอก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็เข้ามากันก่อนนะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปออกล่าหรือว่า คลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ แล้วก็อย่าที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะเข้ามาเป็นสมาชิก ลูกตอกสายแข็งด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ